Tiny spaceships. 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 Tiny spaceships.
What if tiny spaceships from far away were already here on the earth?
สวัสดีครับผมแจ็คนิสสันนะครับวันนี้ผมจะพามาดูว่า ตัวชุดซ่อมยางที่ทาง ALMERA นะครับตัวรุ่น V และ VL ที่มีให้ใช้งานยังไงเพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าถามมานะครับมาว่ามันใช้ยังไงพี่มันใช้ยังไงเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปชมแต่ผมขอตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมตัวรถโดยที่จะพา พี่ปุ้ยครับเป็นผู้บริการศูนย์บริการนะครับ
ครับ
พี่ปุ้ยพอดีมีลูกค้าสอบถามมาครับว่าชุดซ่อมยางของตัวนิสสัน ALMERA เนี่ยมันใช้ไงพี่ปุ้ยพอจะเสียเวลาสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวพาไปดูการใช้งานแนะนำวิธีการใช้งาน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมพาไปเลย ไป เอาละครับเรามาอยู่ที่ตัวรถนิสสัน ALMERA นะครับตัวรุ่นนี้ที่เราจะพามาสาธิตนะครับเป็นรุ่น V นะครับผมชุดนี้มีชุดซ่อมยางใช่ไหมพี่โอเค
นี่ครับผม ไม่มีอย่างอะไร
ขั้นแรกนี่ ALMERA นะครับมีกดเปิดท้ายที่รีโมทโอเคครับผม ไหนครับพี่ปุ้ยมันอยู่ที่ไหน
นี่ครับครับ ขึ้นมานะครับ แล้ว
อ้าวพี่แล้วมีอะไรอีกอะ
ก็มีชุดนี้ครับ น้ำยาปะยาง นะครับน้ำยาปะยางนะครับ
อ๋อแล้วขั้นตอนแรกครับพี่ปุ้ย
ขั้นตอนแรกครับเราก็เปิด ขวดน้ำยาออกมานะครับ ไม่ต้องแกะฟอยล์นะครับฟอยล์ยังคงอยู่นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ เปิดฝาสีส้มนี่นะครับบิดออกนะครับ มีทิศลูกศรบอกนะครับ
โอ้ทำได้ง่ายๆเลยนี่พี่
ให้บิดออกนะครับ บิดออกนะครับวิธีการใส่ไม่ให้เลอะนะครับก็คือ คว่ำลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไป ข้างในจะมีตัวเจาะอัตโนมัติให้นะครับ
โอเค
หมุนเข้าไปนะครับ พอหมุนเข้าไปเสร็จแล้วก็คว่ำลงครับ
อย่างนี้มันก็จะไม่หกเลอะเทอะใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมน้ำยาก็จะไม่เสียหายนะครับ แล้วก็เอาสายไฟชุดนี้ครับ สายไฟชุดนี้ครับ ติดเครื่องยนต์ เสียบเข้าไปที่กับ ไอ้ปลั๊กที่จุดบุหรี่นะครับติดเครื่องยนต์เสร็จแล้วก็
อ๋อ
เอาชุดนี้ครับพอมอเตอร์เริ่มทำงานนะครับเอา ชุดนี้ครับแกะออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ
คล้ายๆที่เติม
ที่เติมลมถูกต้องครับผมแกะออกมาครับแล้วก็เปิด
ลมยาโอเค
จุกนี้ครับ เปิดเพิ่มความแรงตรงนี้นะครับปรับความแรงของลมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไว้ ที่เติมลมยางจุ๊บเติมลมยางแล้วกดด้วยกดนะครับแล้วก็หมุน
ทุกอย่างอ๋อ
เชิญตรงนี้เลยครับนี่ครับ
โอเค
เวลาใส่เข้าไปเติมเรียบร้อยนะครับ เราต้อง หมุนจุ๊บนี้จุ๊บนี้จะหมุนได้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่จุ๊บนี้เข้าไปนะครับ หมุนเหมือนหมุนปิดที่จุดที่ปิดลมยางนะครับเนี่ยครับหมุนเข้าไปเหมือนกันครับ
อ๋อ
แล้วก็ ติดเครื่องไว้นะครับแล้วก็ เปิดสวิตช์ครับ ตรงนี้ครับ โป๊ะระบบก็ทำงานนะครับพอระบบทำงานปั๊บ
แล้วจะดูแรงดันยังไงครับพี่
แรงดันดูตรงนี้ครับ ที่30 บาร์ครับตรงนี้ครับสีแดงนะครับจุดสีแดงนะครับ จุดสีแดง30 บาร์ครับเติมได้30 บาร์ครับ นะครับ แล้วก็เอาออกพอเติมเสร็จแล้วก็เอาออกครับ แล้วก็ใส่ฝาปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ วิ่งนะครับ วิ่งตามความเร็วนะครับวิ่งตามความเร็วที่เขากำหนดไว้ก็คือ ความเร็วระยะทางนี่ครับ speed ความเร็วก็คือ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับระยะทาง10 กิโลนะครับ ระยะทาง10 กิโลแล้วก็จอดนะครับแล้วก็ตรวจเช็คลมยางอีกครั้งหนึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นครับ
กรณีนี้พี่ปุ้ย ใช้ได้กับกรณีแบบไหนบ้างครับพี่
ปะยาง หรือว่าเติมลมยางก็ได้ครับ
อือหือ
มุดเติมลมยางแปลว่ารถเรายางอ่อนมันจะเช็คลมยางเองก็ทำวิธีนี้ได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องใส่ตัวนี้นะครับปิดวาล์วตัวนี้ซะ
อ๋อ
นะครับปิดวาล์วเอาสีส้มมาปิดเอารูสีส้มมาปิดเอาไว้แล้วก็ไว้เติมลมยางเองได้
ครับ อืม
วัดลมยางได้ด้วยนะครับ
โอ้อย่างนี้คุณผู้หญิงก็ทำได้
ได้เลยสบายมากครับ ใช้แค่3
นี่
นิ้วครับผม
ที่เรียกว่าชุดซ่อมฉุกเฉินใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับผม
อ๋อโอเคโอ้วันนี้ก็ได้ความรู้อีกหนึ่งความรู้นะครับว่าไอตัวชุดซ่อมลมยางที่นิสสันอเมร่าตัวใหม่เนี่ยมีมาให้เงี้ยใช้งานยังไงต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยนะครับผู้จัดการศูนย์บริการนะครับผมขอบคุณมากพี่
ครับผม
โอ้ถ้ายังไงเดี๋ยวมีข้อสงสัยสอบถามตัวไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวหน้าเรามาเจอกันใหม่ใช้งานง่ายมากคุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับพี่ปุ้ยใช่ไหม
ครับผม
ขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ข้างหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ